สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ FC ช่องลูกข้าวเหนียวเสี่ยวอีสานทุกท่านเด้อครับพี่น้องนะครับสำหรับคลิปนี้ผมเองบาวาที่กับพาพี่น้องมาทำความรู้จักนะครับกับพ่อพันธุ์งัวเฒ่านะครับในบ้านเฮาถือว่า ยังมีหน่อยนะครับผมสำหรับผู้กำลังอยากจะได้พ่อพันธุ์งัวเฒ่าไว้ปรับปรุงโครงสร้างกระดูกเนื้อหนังให้ใหญ่ๆมีงัวแดงก็สามารถปรับได้นะครับหรืองัวเฒ่านะครับวันนี้เดี๋ยวสิพามาทำความรู้จักกับอีกหนึ่งพ่อพันธุ์ที่จะมีน้ำเชื้อออกกระจายให้เกษตรกรเฮาเร็วๆนี้เดี๋ยวไปรู้จักกับเจ้าของพ่อพันธุ์ตัวนี้เพิ่นเลยนะครับผมสวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับ
แนะนำตัวจังน้อยนะครับผม
ครับผมจตุรันครับเรียกโซ่ก็ได้ครับอยู่ดอกจานฟาร์มระยองครับผม
เอาครับพี่โซ่นะครับผม
ครับผมครับ
ดอกจันฟาร์มจังหวัดระยอง
ครับผมอยู่ระยองครับ
นะครับผมถือว่าเป็น
ครับ
ฟาร์ม
ที่จริงก็เป็นคนสามหมอนี่แหละครับไปอยู่พุ่นก็ยังอยากเลี้ยงงัวอยู่ครับก็เลยล่องเบิงครับ
นะครับ วันนี้มีพ่อพันธุ์ที่อยู่ด้านหลังนี่แหละครับพี่น้องถือว่าเป็นพ่อพันธุ์เขาเรียกว่าเป็นผู้บ่าวขึ้นไหมกำลังจะมีน้ำเชื้อออกทั้งตลาดน้ำเชื้อบ้านเฮานะครับเมืองไทยเฮาสำหรับผู้อยากได้น้ำเชื้อนะครับผมเดี๋ยวให้เพิ่นพาเบิ่งรายละเอียดพ่อพันธุ์ของเพิ่นตัวนี้นะครับผมเพิ่นชื่อว่าจังไดครับพ่อพันธุ์ตัวนี้
ครับ ครับผม ตัวนี้ชื่อเซอร์นินจานะครับภาษาไทยยังไงเลยเซอร์นินจาครับ
เซอร์นินจานะครับผม
ครับ งัว24 เดือนหน้าเลยครับครบ2 ปีเต็ม
24นะครับผม
24 พอดี
เดือนหน้าก็ครบ2 ปีเต็มเนาะ
ครับลักษณะเขามันเบิ้งแล้วมันโอเคผมก็เลยว่าเอ้ยรีดน้ำเชื่อไว้ก่อนนะครับ
เอาเซอร์นินจานะครับผมมาฟังสายพันธุกรรมนะครับ
ครับผม
ของเจ้าเซอร์นินจานะครับผมเซอร์นินจาสายพันธุกรรมของเพิ่นคือสายใดก็ครับผม
ไอพ่อเพิ่นดิ345/7ครับผม
เอานะครับผม
เป็นวัวน้ำเข่าจากอเมริกาครับฟาร์ม V8
เป็น นะครับผม V8345/7 นะครับ
ครับผม
แม่เพิ่นเลยครับผม
แม่เพื่อนนี่เป็น สายนอกคือกันครับเป็นสายลอฟอร์ดครับผม
นะครับผม รอฟอร์ดเบอร์ไหนนะครับ
เซอร์ลอฟอร์ดแมนโซ่616/6
เอานะครับผมอันนี้สายพอสายแม่เพิ่นเด้อครับพี่น้องใหญ่หนาลึกครับพี่น้องเบื้องมัดกล้ามเนื้อเป็นเขาเรียกว่าโครงสร้างวัวเป็นงัวสมัยใหม่ครับพี่น้องนะครับคือมีความลึกแล้วก็มัดกล้ามเนื้อท้ายที่ชัดเจนนะครับผมเบื้องอัตราการ
อันนี้ครับ ครับ ครับ อันนี้
แสดงเขามัดกล้ามเนื้อพี่น้องมัดกล้ามเนื้อใหญ่ด้านท้ายนะครับเส้นหลังดีนะครับ ลำตัวลึกแล้วก็
เง่าเง่าเง่า
เป็นงัวเท่าโบดครับพี่น้อง
ครับผม
ผู้อยากจะได้พ่อพันธุ์ตัวนี้นะครับผมไปปรับจังใดเนี่ยนะครับผมเพื่อนแนะนำจังหน่อยว่าเหมาะกับปรับแบบใดเนี่ย
คันมุมมองผมอีสานเฮาเพิ่นเลี้ยงงัวแดงกันบ่ครับงัวแดงบัดที่นี่คันเนื้อมันบ่หลาย
ในมุมมองของเจ้าของงัวเอง ครับผม ครับผม
อยากได้ ลูกแดงอยู่
ครับ
ก็ลองเอาไปใส่เบิ่งครับมันที่ได้ลูกออกมาแดงแดงแล้วก็เนื้อหลายขึ้นก็เหลือคันวัวเฒ่าคือกันครับคันเนื้อหน่อยเอาตัวนี้ไปใส่
ก็คือ
ลูกมันก็สิได้เนื้อหลายขึ้นกระดูกก็สิใหญ่ขึ้นลำโตก็สิยาวขึ้นใช่ไหมครับ
ครับผม ครับผม
ถ้ามันได้สีบดๆจังซี่น้ำก็สิตลาดเขาก็นิยมนะครับ
ครับผมอ้าวสำคัญก็คือเลี้ยงวัวต้องให้เนื้อเยอะเหมือนเท่าเอิญนะครับผม
ครับ ครับผมครับ
เลี้ยงงัวต้องให้เนื้อหลายแล้วก็การเจริญเติบโตดีนะครับซึ่งงัวเฒ่าก็ถือว่าเป็นงัวเขาเรียกว่าต้นน้ำของสายงัวแดงมาก่อนนะครับ
ครับ
เรื่องเนื้อหนังกระดูกโครงสร้างครับพี่น้องใหญ่งามครับพี่น้องตัวนี้นะครับซื้อเพิ่นอีกรอบนึงนะครับซื้อวางไหนก่อนครับผม
เซอร์นินจาครับผม
เซอร์นินจารหัส 5M01 ครับพี่น้องนะครับผมเอาแบรนด์นี้เด้อพี่น้องนะครับผม
ครับผมเบอร์หนึ่ง ครับผมครับ ครับ
โลโก้นี่นะครับ
ครับ
น้ำเชื่อนะครับผมการเกษตรกรเฮาอยากจะได้นะครับผม
ล็อตแรกนี่ผมรีดไว้ 3,000 หลอดครับล็อตแรกผู้ใดอยากได้
เอา ผู้ใดอยากจะได้ก็ติดต่อมาก่อนเนาะ
ติดต่อมาได้เลยครับครับเพราะว่าผมก็อยากเบิ่งลูกมันคือกันครับว่ามันสิ
ติดต่อมาก่อนนะครับผม เอา ถ้าขายเป็นหลอดจะขายหลอดประมาณเท่าไหร่ครับหลอดแรก
ล็อตแรกเอา 3,000 หลอดเนี่ยคือเอาแค่ค่ารีดขึ้นนี่ซื้อครับเอาง่ายๆเลย
เอานะครับผมคันไผอยากได้น้ำเชื่อนะครับผมจองมา
ครับ
จะหลอดประมาณเท่าไหร่ครับผม
เอาง่ายๆเลยหลอดละ100เลยไอ้
ต่อมาจากลูกข้าวเหนียวเสี่ยวอีสานครับพี่น้องหมอผสม
ครับ ครับ
เห็น พันธุกรรมนะครับโครงสร้างของเพิ่นดีแล้วอยากเอาไปปรับปรุงงัวอยู่คอกอยู่ฟาร์ม
ครับ
เพิ่นมาหลอดละ100ครับพี่น้องนะครับผม
ครับช่วงนี้โปรโมชั่นเลยครับ 100 3,000 ชุด
ให้เกษตรกร ติดต่อมาจากช่องลูกข้าวเหนียวเสี่ยวอีสานอยากได้น้ำเชื่องัวเฒ่าเจ้าเซอร์นินจานะครับติดต่อเพิ่นมาได้
ครับผม ครับ
นะครับติดต่อได้ครับเบอร์โทรคันอยากสร้างน้ำเชื่อ
เบอร์โทรก็065
065
916
916
3987ครับ
3987นะครับ
ครับหรือว่าจะ
อีกรอบนึงนะครับเบอร์โทร
065
065
916
916
3987ครับ
3987นะครับผม
หรือจะเข้าไปในเพจก็ได้ครับเพจดอกจานฟาร์ม
ดอกจานฟาร์มครับพี่น้องนะครับผม
ครับลอง search เบิ่งครับอยู่ระยองครับผม
เอาดอกจานนะครับ ดอกจานฟาร์มเด้อพี่น้องนะครับผมภาษาอีสานบ้านเฮานะครับผม
ครับ แต่ว่าอนาคตอาจจะมาไว้ที่สามหมอเฮานี่ครับใกล้ๆนี่ว่างสามหมอนี่
ใกล้ๆนี่เนาะ
ครับ
หลังจากรีดเสร็จเนาะก็จะ
ครับอาจจะมีแผนว่าเอามาไว้นี่ครับ
เอานะครับผู้ใดอยากได้ก็สั่งจองมาได้เพียงหลอดละ100นะครับผมเพิ่นก็มีน้ำเชื่อส่งให้ได้อยู่เนาะถ้าอยากได้
ครับ ได้ครับคุยกันได้ครับเพราะว่าของเฮาตอนนี้โปรโมชั่นครับจัดไปเลยครับ
คุยกันได้ เอานะครับผม
ครับ
ผู้ใดอยากจะได้นะครับผมน้ำเชื่องัวเฒ่าสำหรับพอนี่พามาเบิ่งเห็นตัวจริงแล้วนะครับถูกใจเห็นรูปร่างลักษณะโครงสร้างของเพิ่นกระดูกใหญ่ๆจังซี่นะครับก็ลองติดต่อมาเบิ่งนะครับผม
ครับ
สายพันธุกรรมของเพิ่นก็ถือว่าเป็นระดับโลกแล้วครับพี่น้อง
ระดับโลกครับเพราะว่าพอเพิ่นเนี่ยนำเข้ามาเลยครับเป็นวั
เอา นะครับ
วนอก
งามงามครับพี่น้องนะครับผู้ใดสนใจก็
ครับ
ติดต่อมาเบิ่งเบอร์โทรที่อยู่อยากมาเห็นตัวจริงก็มาได้นะครับ ตอนนี้ก็
ครับ
รีดอยู่กับหมอกล้องสยามเวทเทค
ครับผมสยามเวเทคครับผมครับ
นะครับ ตอนนี้รีด สยามเวทเทคนะครับให้พี่น้องเฮา
ครับ
ลองพิจารณาเบิ่งนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มาเบิ่งพันธุกรรมงัวเฒ่าทันทีถามเรื่องพันธุกรรมงัวเฒ่าอยากได้นะครับผมบ้านเฮามีพอได้แน่ตอนนี้น้ำเชื้อนะครับนี่เป็นอีกตัวหนึ่งฝากพี่ฝากน้องไว้เด้อครับพี่น้องนะครับ
ครับ
เอาไปลองผสมเบิ่งนะครับลูกตัวที่แรกออกมาเพิ่นอาจจะนำไปฮอดคอกพุ่นละนะครับผมเพิ่นว่าจะนำไปเบิ่งให้ฮอดคอกนะครับลูกตัวแรกนำไปเบิ่งในฮอดคอกผู้ใดผสมก่อนนะครับหมอผสมแจ้งเพิ่นมาเด้อพี่น้องนะได้น้ำเชื้อชุดแรกของเพิ่นไปเดี๋ยวเพิ่นจะนำไปเบิ่งให้ผลงานดีกับซอยกันสนับสนุนนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณคุณพี่หลายครับผม
ครับ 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 ครับขอบคุณครับขอบคุณทุกท่านครับผมครับ
นะครับฝากพี่น้องติดตามนะครับสำหรับ เพิ่นมีอีกพ่อพันธุ์ตัวหนึ่งมีโอกาสเดี๋ยวสิพามาเบิ่งของเพิ่นนะครับเป็นงัวแดงนี่เนาะ
ครับ เป็น งัวแดงครับเป็นสายล็อกกี้เอลโมครับ
เป็น นะครับงัวแดงสายลักกี้เอาเมอร์นะครับ
ครับผม
เป็นพ่อของเป็นลูกของเจ้าลักกี้เอาเมอร์เนาะ
ครับผม
นะครับเดี๋ยวมีโอกาสเดี๋ยวพามาเบิ่งอีกนะครับอีกพ่อพันธุ์ตัวหนึ่งของเพิ่นสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้สำหรับเด้อพี่น้องนะครับผมก็ถือว่าราคาน้ำเชื้อก็เพื่อเกษตรกรโดยแท้นะครับหลอดละ100เองครับพี่น้อง
ครับ ครับ
นะครับสั่งหลายลดราคาให้พร้อมรับนะครับ
ครับคุยกันได้ครับเอาไปเลยครับ
เอา คุยกันได้นะครับ ฝากหมอผสมบ้านเฮาไปเด้อครับพี่น้องนะครับ
ครับ อยากลองเบิ่งครับว่ามันลูกออกมาเป็นยังไงนะเพราะว่าผมว่ามันต้องดีนะ
เอา
สายมันสายเลือดมันดี
ครับผม
ครับ
นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้สำหรับนี้ครับผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
<laughs>
ขอบคุณครับ